อ่ะ ยังไม่ทันตั้งกล้องถ่ายเลยแค่ลองขามาแล้ว วันนี้ขากลับแวะเซ็นทรัลแจ้งวัฒนะ ได้ยินเสียงเพลงจากตู้คีบดังไปถึงชั้นหนึ่ง ต้องขึ้นมาลองซะหน่อย น้อง Robin นอนตะแคงรออยู่ท่านี้ สงสัยอยากจะให้เราเล่นเข้าคอหน้าสองหลังหนึ่งแน่เลย ลองดูนะคะ อ่ะ สูงไปเหมือนจะติดผม เดี๋ยวฝึกเล็งแล้วก็งับจังหวะสองให้ทันก่อนนะคะ ทันแล้ว มาไหมคะ เออ เข้าท่างับจังหวะสองทันแล้วออก แบบนี้ค่อยมีกำลังใจเล่นต่อหน่อย งับ วิทันด้วย ไปเลยไหม เอ้า งานหยาบแล้วสิ คือต้องบอกก่อนนะคะว่า ลักษณะตู้ของค่ายนี้ ถ้าคีบไม่ลงท่า ขาแขนจะอ่อนแรงไปเลย ลองดูก่อนนะคะ ไม่เอาละ ขอให้คุณพนักงานตั้งใหม่ดีกว่า เล็งใหม่ให้แน่นนะ และต้องงับให้ทันด้วย จะได้ไม่ต้องล่วงกลางทาง เอาละนะ ฮะ อือ เฮ้ย แทบจะกลั้นหายใจกันเลยทีเดียว เดี๋ยวต้องรีบไปซื้อของต่อ งั้นพอแค่นี้ก่อนละ ไว้มาเล่นใหม่ดีกว่า แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ